ອ່າທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ເພັດໄອພີກາເຂົາເນາະ ເພັດໄອພີກໍເປັນ ສີ່ຮ້ອຍແປດສິບແປດ ເພັດເນາະ ອ່າ ຖືວ່າງ່າຍເນາະ ໄອພີສອນເຂົ້າໃຈງ່າຍເນາະ ເຕີມຜ່ານບັດລະເກົ່າງ່າຍໆກໍເນາະ ເຕີມຜ່ານເວັບ Codashop ກໍເນາະ ມາທຸກຄົນ Elite Pass Free Fire ລ່າສຸດກໍເຂົ້າມາຄົນເນາະ ສະໄຕລ໌ແນວແບບຜີຄາວບອຍທຸກຄົນ ມາ ເจ๊ຍາງມາເລືອກ ສັບໄປບາດໜຶ່ງ ໂດດຈັบมือ เสียบทะลุถึงหัวจั่วหัวใจ เอ้ย จับปืนมา เออ แตกสองเหลือคนหนึ่ง เจอดาบมังกร ฟาดดาบไปวันหนึ่งลงกับบอล เออ แตกสามโอเค Elite Pass ล่าสุดกาคนข่างแบบงามโคตรๆเลยทุกคน เป็นสไตล์แบบแนวคาวบอยแหละครับพี่คาวบอยเขาเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พี่กาจะมาเรียนขันนะคนเนาะ อ่า ซึ่งเลื่อนขันมันจะมี สี่ร้อยสิบ เพชรกับ หนึ่งพัน เพชรเนาะ อ่าระดับ ไอ พี ก็ต้อง สี่ร้อยห้าสิบ เพชรก็พอแล้ว อ่า ตอนนี้เพชรไอพีก็มี สามร้อยเจ็ดสิบแปด เพชรเนาะ ซึ่งบ่พอในการเลื่อนขันทุกคนเนาะ อ่า ไอพีก็ต้องไปเติมอีกแล้ว แต่ว่าไอพีก็ต้องเลือกเว็บเกมที่ดีเนาะ อ่า ซึ่งเว็บที่พี่จะเติมก็คือเว็บ Codashop ทุกคนเนาะ เติมง่ายสะดวกว่องไวทันใจปลอดภัยเป็นเว็บที่ดีเนาะ เชื่อถือได้ก็คือเว็บนี้เว็บเดียวเนาะเนาะ เติมง่ายเติมพันบัตรเติมเงินเนาะ ทุกคนสามารถเติมเองได้อยู่บ้านหรือว่าอยู่เฮือนเนาะง่ายๆ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาสอนเติมกันเลยทุกคน เติมผ่านบัตรละเก่าเนาะคนเนาะ ถือว่าง่ายสุดละ เดี๋ยวเฮาก็จะปิดเกมไปเติมกันเลยคนเนาะ อ่า ก่อนที่เติมเกมทุกคนสังเกตเบิ่งเพจ ไอ พี เนาะ ตอนนี้เพจ ไอ พี ก็มีอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด เพจเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเติมราคา สิบสามพันเก้าร้อย กีบเนาะ อ่า ปิดเกมไปเติมกันเลยทุกคน อ่า ก่อนอื่นให้ทุกคนมาเข้า Google นะทุกคนเด้อ มาเข้า Google เด้อ ให้ทุกคนพิมพ์ว่าเติมเกมเป็นภาษาลาวเด้อ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า แล้วคนเลือกเอาเว็บทวิตเตอร์ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า ทุกคนเนาะ มันก็จะข้ามมาไหนกันเนาะ อ่า พี่ก็จะเลือกเอาตัวหาที่ปุ๊บ ติ๊กถือแบบนี้ให้มันเป็นเครื่องหมายติ๊กถือทุกคนเด้อ เลื่อนมาเลขสอง เลขสองมันเขียนว่าเลือกบัตรชำระเขาเนาะ ถ้าให้ทุกคนใส่เบอร์ยูเทลก็เลือกเอายูเทล แต่ทุกคนใส่เบอร์หลักห้าก็ต้องเลือกเอาเบอร์หลักห้าทุกคนเด้อ ไอพี่ก็ใส่เบอร์ยูเทล พี่ก็เลือกเอาเบอร์ยูเทลทุกคน กดเข้าไปปุ๊บ อ่า เลื่อนลงมานี่ให้ทุกคน มันถามว่าให้ใส่ Gmail คน Gmail คือหยัง Gmail คือแบบว่าเวลาเราเติมเกมบ่เห็นรหัสทุกคนสามารถเบิ่งอยู่ Gmail ได้เนาะ อ่า ไอพี่แนะนำเลยให้ใส่ Gmail ทุกคนเองเด้อทุกคนเด้อ ไอพี่ก็ใส่ Gmail พี่นะทุกคน ปุ๊บ อ่า เมื่อทุกคนใส่ทุกอย่างเรียบร้อยก็เนาะ เลื่อนมาลงเนาะ กดคำว่าซื้อตอนนี้กดเข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็จะข้ามมาเนี่ยนี่ก็ให้ทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์เด้อ ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ทุกคนเองเด้อทุกคนเด้อ อ่า เมื่อทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วทุกคนกดสืบต่อกดเข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็จะส่งรหัสไปทางข้อความก็เนาะ ทางเบอร์เฮานั่นเอง เฮาก็เอารหัสทางข้อความที่มันส่งมาก็เนาะ อ่า รหัส รหัสที่ส่งมาก็คือ ห้าห้าก็เนาะ ห้าห้า เก้าศูนย์ ห้าหก อ่า เมื่อเฮาใส่รหัสครบแล้วก็เนาะ เป็นรหัสหกตัวเลขก็เนาะ เฮากดยืนยันกดเข้าไปปุ๊บ อ่าเมื่อเฮาใส่รหัสแล้วนี่คือซอสสำคัญนะทุกคนนี่ก็คือซอสที่แบบรหัสทุกคนเอาอยู่ใส่รหัสบ่ส่งมาทางข้อความให้ทุกคนอย่าเผาปิดหน้านี้เด้อทุกคนเด้อให้ทุกคนติ๊กตัวสีฟ้าเด้อทุกคนติ๊กตัวสีฟ้าเด้อ ติ๊กตัวสีฟ้าตัวมันเขียนว่าปิดทุกคนเนาะกดเข้าไปปุ๊บ อ่ามันก็จะข้ามมาหน้าทุกคนเนาะให้ทุกคนสังเกตเบิ่งนี่คือรหัสบัตร Garena ทุกคนเนาะไอพี่ก็จะวงสีฟ้าให้ทุกคนเด้อนี่นี่คือรหัสบัตร Garena ทุกคนเนาะสมมุติว่าทุกคนมันบ่ส่งมาข้อความให้ทุกคนติ๊กข้ามมาหน้านี้ทุกคนเด้อให้มาเอารหัสอยู่หน้าเว็บ Codashop ง่ายๆก็เนาะนี่ก็ง่ายๆเลยวิธีแก้เติมเกมผ่านเว็บ Coda อ่าเฮาคัดลอกเอาก็เนาะกดเข้าไปปุ๊บอ่าเดี๋ยวเฮาก็ไปเติมอีกเทื่อนึงก็เนาะ ให้ทุกคนมาเข้า Google อีกเทื่อนึงเด้อกดเข้าไปปุ๊บให้ทุกคนพิมพ์ว่าเติมเกมเป็นภาษาไทยเด้อทุกคนเด้อกดเข้าไปปุ๊บอ่าให้ทุกคนเลือกเอาเว็บทำบิดเด้อทุกคนเด้อกดเข้าไปปุ๊บอ่าทุกคนเลือกเอา Free Fire เด้อทุกคนกดเข้าไปปุ๊บล็อกอินผ่าน ไอ ดี ปุ๊บอ่าใส่ อี ทุกคนเนาะ หนึ่ง สอง แปด สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า ไอ ดี ไอ พี เนาะกดเข้าไปปุ๊บอ่าเมื่อเราล็อกอินแล้วเราก็โทนก็สังเกตเบิ่งชื่ออยู่ทางเด้อนี่ก็ถือเนาะให้ทุกคนเลือกเอาบัตร Garena เด้อคนเด้อตัวที่สองกดเข้าไปปุ๊บอ่าทุกคนกดเข้ามาแล้วกดว่างเนาะกดเข้าไปปุ๊บ อ่าทุกคนเนาะเท่านี้ก็ง่ายๆเนาะวิธีเติมเกมล่าสุดก็ง่ายๆเลยนี่คือเพชร ที ไอ พี เนาะหนึ่งร้อยสิบเพชรเนาะราคา สิบสามพันเก้าร้อยกีบเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งเพชรในเกมกันเลยว่าเพชรเฮาเข้าหรือบ่ทุกคนเนาะมาแล้วเนาะตอนนี้พี่กาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปเบิ่งนำกันว่าเพชรที่เราเติมบางอย่างเข้าไปแล้วหรือบ่ทุกคนเนาะ เดี๋ยวกดเข้าไปเบิ่งกันเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่าแล้วเนาะตอนนี้เพชรไอพี่กาเขาเนาะเพชรไอพี่ก็เป็นสี่ร้อยแปดสิบแปดเพชรเนาะอ่าเชื่อว่าง่ายเนาะไอพี่สอนเข้าใจง่ายเนาะเติมผ่านบัตรละเก่าง่ายๆก็เนาะเติมผ่านเว็บ Codashop ก็เนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเลื่อนขั้นกันเลยทุกคนเดี๋ยวเราเบิ่ง Elite Pass ว่าที่น่าสนใจมีหยังแน่เนาะ อ่ามี skin รถกระบะทุกคนเนาะเลเวล อ่า หนึ่งเนาะแต่ว่าหนึ่งรถกระบะก็โคตรเท่เนาะเป็นลายแบบ ลายแบบอ่าผสมคาวบอยเนาะมีหญ้า <laughs> ลายไฟเนาะแบบโคตรเท่เลยแล้วก็เฮ้ยตอนนี้ จำไว้เป็นหูโป๊กเนาะ นี่โคตรเท่เลย แล้วก็มีการ์ดปืนฮอตห้าสิบคันเนาะนี่สุดผู้ยิ่งอืมเห็นใช่ถึงข้างใน เป็นลายไฟดอกกุหลาบทั้งลายโคตรแจ่ม <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะ แจ่มเลยเป็นสุดแยกเนาะ ที่พี่มากสุดก็คือ สุดผู้ชายเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยก็มีกอง มังกรเนาะเป็นเอเคดากอนแล้วว่าเป็นมังกรอ่ะอิหยังวะ ที่แบบลูกซองวะก็มี skin ปืนฉีดยาทุกคน นี่ กระเป๋าโคตรเท่เลยเป็นกา เจียเนาะแล้วว่ากาขังข้าวเนาะมีผีกระดูกหลอนเนาะหัวควายโคตรจำ เป็นกาหุบนกแล้วกา skin ดาบแล้วว่าเป็นมีดนั่นเองเขาเนาะ ไอ้มีหูผู้หญิงอีกโคตรเท่มีทาโอ้ยทาโคตรจำ <laughs> เฮ้ยท่านี่โคตรจำว่ะทาพี่ดิฟ โอ้ท่าโคตรเท่เลยไอพี่คนขาวมากเว้ย โคตรจำเว้ยท่านี่ อืม สุดยอด แล้วก็มีโรบอทหรือว่าสเก็ตบอร์ดนะเนาะ หินแปลงร่าง แล้วก็กองศพอืมโคตรเท่เลยทุกคน จำเนาะ แล้วก็พระเอกของงานก็คือสุดผู้ชายโอ้ทุกคนโคตรจำเลย ไอพี่ค่อนข้างถึกใจเนาะถึกใจอ่าหน้ากากนะครับว่าแห้งนะครับหัวเนาะโคตรเท่เลย ไฟใหม่ทุกคนสามารถ ดังไฟได้ในหัวเลย <laughs> จำอ่าเดี๋ยวพี่ก็จะเลื่อนขั้นไปเลยครับเนาะไอพี่ก็จะเลื่อนขั้นโตสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะอ่าซึ่งเพชรไอพี่ก็มีสี่ร้อยแปดสิบแปดเพชรถือว่าเรือในการ เติมเกมกันเนาะเอ้ยถือว่าเรือในการเลื่อนขั้นเนาะอ่าพี่ก็จะเลื่อนกันเลย ปุ๊บอ่าเรียบร้อยทุกคน แต่เราบ่ต้องแชร์เขาเนาะปุ๊บปุ๊บ อ่าถือว่าคลิปนี้พี่กาเลื่อนขั้นไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับสกินรถกันเลยทุกคน ไอ้ ใช้ทันทีเลยทุกคนกดจำ อ่าคลิปนี้กะว่ามีอย่างไรเนาะพี่กะมาสอนเติม Elite Pass ก็เนาะผ่านบัตรละเก่าหรือว่าผ่านบัตรเติมเงินเราง่ายๆเนาะอ่าทุกคนสามารถเติมได้ที่อยู่อยู่เพื่อนทุกคนเองเลยเพียงทุกคนซื้อบัตรละเก่าแล้วเติมแบบที่ไอพี่สอนเนาะง่ายๆเข้าใจง่ายเนาะเติมผ่านเว็บ Codashop ก็เนาะอ่าคลิปนี้กะว่ามีอย่างไรเลยกะขอโทษหลายเด้อที่ลงคลิปช้ากะบ่ได้ลงคลิปแบบสอนเล่นเกมแล้วว่าเล่นเกมให้เบิ่งเนาะช่วงนี้กะติดเวียกหลายแน่เดี๋ยวไอพี่ว่างๆกะจะมาเฮ็ดคลิปแบบเต็มโตเลยทุกคนเนาะกะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งได้เลยขอบใจทุกคนที่ยังติดตามและก็อยู่นำกันมาตลอดเนาะ เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายไปละ